ชูเกียรติพร้อมทุนการศึกษา 5 ที่มีหน่วยงานเสนอมา 4 คน ส่งให้สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยเพื่อคัดเลือก 3 ปี โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง ได้รับการคัดเลือกเด็กที่ไม่ผ่านการคัดเลือกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ลำดับที่ 2 มอบเกียรติบัตรในนามจังหวัดอ่างทองให้แก่เด็กหญิงณัฐริกา ดำรงศรี โรงเรียนชุมชนวัดศรีขันธ์วิทยาคม ลำดับที่ 3 มอบเกียรติบัตรในนามจังหวัดอ่างทองให้แก่เด็กหญิงชนารดีสนธิโรงเรียนวัดชัยโยเพิ่มเกษมสุวรรณ 4 และขออนุญาต
ดีเด่นในแต่ละสาขาอาชีพ ประเภทที่กำหนดเป็นเกษตรกร สถาบันเกษตรกรรู้จักและยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติดีต่อประเทศชาติ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอ่างทองได้ดำเนินการ
เดี๋ยวนะครับ
สหกรณ์ประเภทออมทรัพย์ ได้แก่ สหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงานไทยคาร์บอนแบล็คจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพไทยเรยอนจำกัดค่ะ และกลุ่มเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัด
เดี๋ยวนะครับ
ประเภทกลุ่มเกษตรกรทำนาได้แก่กลุ่มเกษตรกรทำนาชัยภูมิ
เดี๋ยวนะครับ
ขอเชิญท่านผู้ว่าถ่ายภาพร่วมกับ
แล้วก็ท่านสหกรณ์จังหวัดนะครับที่ได้ดำเนินกิจกรรมจนสามารถ บรรลุ ตามนโยบายด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับ